สวัสดีครับ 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 มาครับ มาครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีเบี้ยแก้มานำเสนอนะครับ มีเบี้ยแก้ขนาดกลางนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ เบี้ยแก้จนนะครับเขาเรียกว่าเบี้ยแก้จนนะครับ เบี้ยแก้จนหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลานะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ เบี้ยแก้จน แก้จนให้เป็นรวยครับ ประมาณนี้ครับ ร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับ เบี้ยแก้นะครับ มีแบ่งอยู่ประมาณสัก20ลูกเลยนะครับ ของทางวัดหมดแล้วนะครับชุดนี้ของทางวัดหมดแล้วนะครับ ของทางวัดหมดแล้วนะครับ ไปรับที่วัดมานะครับ ไปรับที่วัดมานะครับ เบี้ยแก้จนปี67นะครับ เบี้ยแก้จนปี67นะครับ ราคาที่วัดก็ลูกประมาณ2ลูกละ200บาทนะครับ ลูกละ200บาทราคาที่วัดนะครับ ก็ผมก็ขอกินกำไรนิดหน่อยนะครับ ผมก็ขอกินกำไรนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เบี้ยแก้จนนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ปี2567นะครับนี่ครับ สวยเดิมเลยเบี้ยแก้จนนะครับนี่ครับ สวยเดิมเลย เบี้ยแก้จนปี67นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับนี่ครับ เบี้ยแก้จนปี67นะครับหลวงปู่ศิลาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลย ก็ขอบวกนิดหน่อยนะครับจากราคาวัดนะครับราคาหน้าวัด200บาทนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีพี่ชายไปที่วัดมาครับก็เลย ให้เขาไปเช่าเผื่อมานะครับเช่าเผื่อมา เบี้ยแก้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับด้านหลังฝังกระตุดนะครับ ผมขอลูกละ350นะครับ ผมขอแบ่งบูชาลูกละ350บาทนะครับ เบี้ยแก้จนนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ลูกละ350บาทนะครับขนาดกลางครับขนาดเข้าช่องนิ้วโป้งนี่ครับเห็นไหมวัดเนี่ยครับ ลูกละ350นะครับพร้อมจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ
ไม่น่าจะมีขนาดจิ๋วให้เด็กห้อยเนาะ
นั่งเวกอ่ะ ขนาดนี้กำลังสวยแล้วขนาดที่เขาสร้างมาเนี่ย
ภูมิเบล
นี่ครับ
โอเค
สวยเดิมนะครับด้านหลังเป็นกระตุดนะครับด้านหลังเป็นกระตุดนะครับ เดี๋ยวลองส่องก่อนเป็นกระตุดเงินหรือเปล่า
อัดวิดีโอ
นี่ครับเบี้ยแก้จนนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ครับดูซูมใกล้ๆนะครับ เบี้ยแก้จนนะครับนี่ครับ ก็ใช้แล้ว ก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับจนก็กลับเป็นรวยอะไรประมาณนี้ครับ รวยก็รวยยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ดังที่หลวงปู่กล่าวไว้นะครับนี่ครับเบี้ยแก้นะครับ เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับพร้อมกับรูปถ่ายนะครับ นี่ครับพร้อมกับรูปถ่ายหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับหลวงปู่ รวยรวย ล้านล้าน ขยันหาหมั่นทำหมั่นทนนี่ครับนี่ครับที่รูปติดบอกนะครับ รวยรวยล้านล้านหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทนนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่มหาศิลาครับสิริจันโทครับ พร้อมรูปถ่าย1บาทนะครับพร้อมรูปถ่าย1บาทนะครับ1ชุดครับชุดนี้เลยครับ350บาทครับ ชุดนี้เลยครับคุณจะได้รับ2บาทนะครับพี่ๆเพื่อนๆจะได้รับ2อย่างครับคือรูปถ่าย1บาทนะครับ แล้วก็เบี้ยแก้นะครับผมเอา350บาทครับ ขอบวกเพิ่มมา150นะครับจากทางวัด200นะครับขอบวกเพิ่ม150นะครับ
ไอเดียว
ค่าน้องที่ฝากพี่ไปเอามานะครับนี่ครับ
ว่าไง 6,000อยู่ไหนวะ
เอามาแบ่งปันนะครับนี่ครับ
เจอละ
นี่ครับ สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมๆทุกลูกเลยนะครับ สวยเดิมทุกลูกนะครับประกันของแท้นะครับ รับประกันของแท้นะครับ นี่ครับรับประกันของแท้สวยเดิมจริงๆนะครับลองส่องดูมิสเน่ห์นะครับเบี้ยแก้ พอดีพี่ชายไปไหว้หลวงพ่อมาที่วัดครับพี่ชายไปไหว้หลวงปู่มาครับ ก็เลยถามว่าเอาไหมก็เลยให้เขาติดมา20ลูกนะครับ นี่ครับสวยคราบทองเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ คราบทองเดิมๆนะครับ ขอบวกเพิ่ม150ก็เป็น350นะครับ ขอ350นะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับเบี้ยแก้จนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ชื่อเต็มๆว่าเบี้ยแก้จนนะครับหลวงปู่ ศิลามหา เบี้ยแก้จนหลวงปู่ศิลา สิริจันโทโทษทีพูดผิดสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่ครับ
โอมคันลุกูจะปูหาลู
สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมทุกลูกเลยนะครับ
หน้าที่
ช้าอดหมดสิทธิ์นะครับผมมีแบ่งเพียง20ลูกนะครับผมก็เก็บไว้ใช้ลูกหนึ่ง
อาสู
นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยครับ เบี้ยแก้จนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
ไอ เบลมานี่ดิ แกะ อย่าตัดลงทางนะอย่าตัดลงขอบนี้นะ
350 บาท เอา350บาทครับก็คล้ายๆกันหมดเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวยกเอาตัวอย่างให้ดู2ลูกครับ
เอาเท่าไร เอาเท่าไร
นี่ครับ
ค่าจ้างเอาเท่าไร
นี่ครับ
100พอไหม
นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เอามา 100ลูกจะเอา100
แบ่งปัน เลยนะครับราคานี้ไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้บวกเยอะนะครับแบ่งปันเลยนะครับราคานี้นะครับ ผมแบ่งปันเลยนะครับนี่ครับ แบ่งปันให้เลยนะครับราคานี้นะครับบวก นิดนึงนะครับ พี่ๆได้ของแท้ไปเช่าบูชานะครับเบี้ยแก้จนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ชื่อเต็มๆว่าเบี้ยแก้จนนะครับหลวงปู่ มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ นี่ครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ตอนนี้วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมกันโอ้โหเยอะแยะมากมายครับมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับในประวัติท่านนี่ดีเยี่ยมเลยครับ ประวัติส่วนตัวท่านนี่ดีเยี่ยมนะครับบวชตั้งแต่เด็กนะครับ บวชตั้งแต่เด็กนะครับจบปริญญา5หรือปริญญา6นี่ครับประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ในประวัติที่ผมฟังมานะครับท่านจบปริญญา6หรือปริญญา5นี่นะครับ ถือว่าเป็นพระที่เก่งนะครับแล้วก็ เคร่งนะครับเคร่งและศึกษานะครับ ศึกษาเล่าเรียนจนได้ปริญญา6ปริญญา6หรือปริญญา5ปริญญา6น่าจะเป็นปริญญา6ปริญญา6นะครับนี่ครับ เบี้ยแก้จนนะครับถ้าพิธีปลุกเสกก็คือดีเยี่ยมเลยนะครับดีเยี่ยมนะครับ หลวงปู่เป็นคนตั้งชื่อเองนะครับเบี้ยแก้จนนะครับใครมีก็ใครไม่มีก็รวยนะครับใครรวยก็รวยยิ่งขึ้นนะครับ ร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับเบี้ยแก้นะครับ ก็แบ่งบูชา ชุดละ350บาทครับชุดหนึ่งก็มีรูปถ่ายนะครับ พร้อมเบี้ยแก้นะครับชุดละ350บาทนะครับ มีทั้งรูปถ่ายและเบี้ยแก้นะครับจะใส่ซองไปให้ในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ เป็นถุงเดิมจากวัดมานะครับเป็นใส่ซองจะใส่ซองไป เป็นชุดแบบนี้นะครับชุดละ350บาทครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจก็ ทักทายเข้ามาซื้อได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจก็082นะครับ0820786720นะครับ0820786720นะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องยินดีให้บริการแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับลูกละ350นะครับ ID Line ก็เช่นเดียวกันนะครับ0820786720ครับ ID Line ก็0820786720นะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ